นิทานสยองเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เราได้แต่งขึ้นเอง เพื่อสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้ฟัง และยังเป็นนิทานสอนใจที่ให้แง่คิดในแบบฉบับของนิทานสยอง นิทานสยอง ตอน The Pink เจ้าหญิงสีชมพู ในฤดูใบไม้ผลิ ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้และดอกไม้นานาชนิด ได้มีเจ้าหญิงตัวเล็กๆกลมๆ ถือกำเนิดขึ้นในปราสาทแสนสวย ที่ปกครองโดยพระราชาที่แสนจะใจดีใจดี ส่วนพระราชินีนั้นก็แสนจะอ่อนโยน จนประชาชนต่างพากันรักใคร่ในตัวทั้งสองพระองค์มากๆ แต่เมื่อเจ้าหญิงได้ถือกำเนิดขึ้นได้ไม่กี่ชั่วโมง พระราชินีก็ทรงสิ้นพระชนม์ก่อนที่พระราชินีจะตายได้บอกกับพระราชาเอาไว้ว่าให้ดูแลลูกของเราให้ดีที่สุด แล้วให้ตั้งชื่อลูกสาวของเราว่าพิงค์ แล้วพระราชินีก็สิ้นใจลง และพระราชาก็ได้ทำตามที่พระราชินีซึ่งเป็นเมียรักบอกทุกประการ พระราชาทรงรักและตามใจลูกสาวคนนี้มาก เมื่อตอนเจ้าหญิงพิงกี้อายุได้ห้าขวบก็มีสภาพที่เตี้ยป้อมและอ้วนกลมมากๆ เจ้าหญิงชอบแต่งชุดสีชมพู และของทุกชิ้นที่ชอบ ก็จะมีแต่สีชมพูทั้งนั้น ซึ่งมันก็ดูน่ารักดีในตอนนั้น แต่ใครจะไปคิดแล้วว่า เจ้าหญิงพิงกี้ยังคงชอบทุกอย่างที่เป็นสีชมพูหวานแหวว จนเธออายุได้สิบหกปี เจ้าหญิงพิงกี้ก็ยังคงชอบเล่นเหมือนเด็กๆแถมยังชอบอุ้มตุ๊กตาไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลาอีก ส่วนนิสัยของเจ้าหญิงนั้นกลับยิ่งน่าเป็นห่วงมากกว่า เพราะเจ้าหญิงทั้งซื่อบื้อ โง่ และทึ่มเป็นอย่างมาก เจ้าหญิงมักจะเชื่อคำพูดของคนได้ง่ายแสนง่าย ไม่ว่าเรื่องนั้นจะฟังดูไม่น่าเชื่อเลยก็ตาม เช่นในตอนนี้ เจ้าหญิงกำลังนั่งอยู่ที่ท้องพระโรงเพื่อรับฟังเรื่องร้องทุกข์จากชาวบ้านก็ได้มีชายคนหนึ่งได้นำไก่ตัวอ้วนๆมาเสนอขายกับเจ้าหญิง ด้วยราคาที่แสนจะแพง และบอกกับเจ้าหญิงไปว่า ไก่นี่ไม่ใช่ไก่ธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นไก่ที่ออกไข่เป็นทองคำได้ เจ้าหญิงพิงกี้จึงทำท่าทางสนอกสนใจเป็นอย่างมาก และสั่งให้คนนำเงินมาซื้อเจ้าไก่ตัวนั้นในทันที ด้วยความที่อยากจะเห็นว่าไก่ออกไข่เป็นทองคำยังไง โดยที่ฝ่ายนางกำนัลนั้นก็ได้เตือนเจ้าหญิงแล้วว่าไก่ที่ชายคนนั้นนำมาขายมันเหมือนไก่ธรรมดาทั่วไปถ้ามันออกไข่เป็นทองคำได้มีหรือที่ชายผู้นั้นจะนำไก่มาขายให้เจ้าหญิงจึงเริ่มคิดก่อนที่จะตัดสินใจไม่ซื้อไก่ตัวนั้นแล้วชายคนที่นำไก่มาขายจึงบอกกับเจ้าหญิงไปอีกว่านอกจากไก่ตัวนี้จะออกไข่เป็นทองคำได้แล้วยังสามารถปลุกเจ้าหญิงทุกเช้าได้อีกด้วย เจ้าหญิงจึงหลงเชื่ออีกครั้งและยืนยันที่จะตัดสินใจซื้อเจ้าไก่ตัวนั้นมาในทันทีท่ามกลางความเหนื่อยใจของพี่เลี้ยงและในคืนวันนั้นเองเจ้าหญิงจึงได้นำไก่เข้าไปนอนในห้องบรรทมด้วยกันเพื่อวันรุ่งขึ้นมันจะได้ปลุกตนในตอนเช้าแล้วออกไข่เป็นทองคำให้กับตนดูและเมื่อตีห้ามาถึงไก่ก็ร้องขันเสียงดังลั่นห้องจนเจ้าหญิงต้องตื่นจากการหลับเนื่องจากไก่นั้นร้องเสียงดังเอามากๆและเจ้าไก่นั้นก็ขันไม่ยอมหยุดอยู่นานจนเจ้าหญิงพิงกี้นอนต่อไม่หลับและในเช้าวันนั้นเจ้าหญิงจึงได้หิ้วตะกร้าใส่ไก่เข้าไปที่ห้องทานอาหารด้วยเพื่อรอว่าเมื่อไหร่กันนะที่มันจะออกไข่เป็นทองคำให้เธอสักทีเมื่อพระราชาเห็นเจ้าไก่ตัวนั้นก็ได้ถามเจ้าหญิงว่าทำไมเธอถึงเอาแต่หิ้วเจ้าไก่ไปมาเจ้าหญิงพิงกี้จึงได้เล่าให้พ่อฟังด้วยท่าทางที่ตื่นเต้นว่าเธอรอให้เจ้าไก่ตัวนี้ฟักไข่อยู่เมื่อพระราชาทรงทราบเรื่องนี้ก็รู้ในทันทีว่าลูกสาวของตนโดนหลอกอีกแล้วพระราชาจึงกุมขมับเพราะรู้สึกเป็นห่วงในความซื่อบื้อของเจ้าหญิงเหลือเกินพลางคิดไปไกลว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่พระราชาเกิดตายไปแล้วเจ้าหญิงจะอยู่เพียงลำพังได้ยังไงในเมื่อเธอนั้นซื่อบื้อขนาดนี้มีหวังต้องโดนคนที่ไม่หวังดีหลอกเอาแน่ๆเมื่อคิดดังนั้นพระราชาจึงได้อยากหาว่าที่สามีให้กับลูกสาวผู้แสนจะแอ๊บแบ๊วและใสซื่อเพื่อมาดูแลเธอในยามที่พระราชาไม่อยู่บนโลกนี้แล้วและแน่นอนผู้ชายคนนั้นจะต้องเป็นคนดีด้วยแต่ว่าพระองค์ก็พยายามคิดต่อไปว่าจะทำเช่นไรดีนะถึงจะรู้ได้ว่าชายหนุ่มคนที่จะมาเป็นสามีของลูกสาวตนนั้นจะเป็นคนดีพระราชาทรงคิดอยู่ถึงสามวันสามคืนด้วยกันก่อนจะนึกออกและได้มีรับสั่งให้ทหารเข้าป่าไปล่าหมีกลับมาให้พระองค์ก่อนที่พระราชาจะให้ช่างเย็บชุดที่เก่งที่สุดมาเย็บชุดหนังหมีให้ถวายกับพระราชาและได้ให้ทหารนำสารไปเชิญเจ้าชายจากละแวกใกล้เคียงมาร่วมดูตัวแก่เจ้าหญิงโดยมีข้อแม้ว่าถ้าเจ้าชายคนไหนผ่านการคัดเลือกจะต้องอยู่กินที่ปราสาทกับเจ้าหญิงพิงกี้ที่วังของพระราชาเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีเจ้าชายที่เป็นลูกคนรองจากอาณาจักรใกล้เคียงร่วมเดินทางมากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เพราะหวังในตำแหน่งพระราชาแห่งเมืองนี้ในยามที่พระราชาองค์ปัจจุบันตายนั่นเอง แน่นอนว่าพระราชาทรงรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว จึงได้จัดวิธีทดสอบเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยพระราชาทรงสั่งให้เจ้าหญิงพิงกี้สวมหนังหมีสีดำเข้าไป เพื่อให้ร่างกายดูมีขนยั้วเยี้ยไปหมด ส่วนใบหน้านั้น พระราชารับสั่งให้เจ้าหญิงทาด้วยน้ำหวานที่มีสีน้ำตาลเข้ม เพื่อให้ใบหน้าเจ้าหญิงดูดำคล้ำ และให้เจ้าหญิงสวมใส่ชุดสีชมพูฟูฟ่องแบบสุดๆ ตอนแรกเจ้าหญิงพิงกี้ก็ไม่ยอมทำตาม แต่เมื่อพระราชาหลอกนางไปว่านี่เป็นชุดที่สวยงามที่สุดในโลก ถ้าเจ้าใส่มันจะต้องงดงามสุดๆแน่ๆ นางจึงหลงเชื่อและยอมทำตาม และเมื่อเวลาเลือกคู่มาถึง พระราชาทรงให้ให้เหล่าเจ้าชายที่ยืนเรียงรายกันอยู่อยู่ภายในท้องพระโรงเข้าไปในห้องที่พระราชาทรงจัดเตรียมเอาไว้เป็นพิเศษทีละคน เจ้าชายคนแรกเดินเข้าไปในห้อง และเมื่อเขาพบเจ้าหญิงพิงกี้ก็ถึงกับตกใจและรีบวิ่งหนีออกจากห้องไปในทันที พลางร้องโวยวายไปด้วยว่า สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด เพราะเหตุนี้ จึงทำให้เหล่าเจ้าชายคนที่กำลังรออยู่ต่างพากันเริ่มตกใจ และหลังจากนั้นไม่ว่าจะเจ้าชายคนใดก็ตามที่เข้าไปเจอเจ้าหญิงในชุดหมี ก็จะพากันวิ่งหนีออกมาในทันที หรือบางคนนั้นใจแข็งหน่อย ก็จะทนพูดอยู่กับเจ้าหญิงอยู่ในห้องนั้นสัก โดยมีพระราชาคอยแอบดูพฤติกรรมของเจ้าชายเหล่านั้น ผ่านหลังดวงตาของรูปภาพที่อยู่ภายในห้องเพื่อดูปฏิกิริยาของเหล่าเจ้าชายนั้นนั่นเอง แต่พระราชานั้นกลับไม่พบชายหนุ่มคนใดที่เหมาะกับลูกสาวของตนเลยสักคน จนมาถึงเจ้าชายจากต่างเมืองที่มาจากเมืองอะไรก็ไม่รู้ แต่เขาเดินทางมาไกลมากและเพิ่งจะเดินทางมาถึง เจ้าชายมีใบหน้าที่ดูหล่อเหลาและดูภูมิฐานเป็นอย่างมาก เจ้าชายเสด็จมาพร้อมกับทหารรับใช้ส่วนพระองค์หนึ่งนายเท่านั้น พระราชารู้สึกถูกชะตากับเจ้าชายคนนี้มาก ตั้งแต่ที่เห็นจึงมีรับสั่งให้เจ้าชายคนนั้นเข้าไปในห้องเพื่อพบกับลูกสาวของตนในทันที เมื่อเจ้าชายเข้าไปในห้อง ก็พบว่ามีมนุษย์หมีกำลังยืนร้องไห้อยู่ในห้อง เจ้าชายจึงได้เข้าไปสะกิดไหล่เจ้าหญิงหมีด้วยความสงสัยแล้วถามนางไปว่า
คือ นี่เจ้าเป็นไรไป ทำไมถึงมายืนร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะ
เมื่อเจ้าหญิงพิงกี้ได้ยินดังนั้นก็ได้ตอบกับเจ้าชายไปว่า มีแต่คนรังเกียจฉัน เจ้าชายจึงได้พยายามปลอบเจ้าหญิงหมี และบอกนางไปว่า เขาไงที่ไม่รังเกียจนาง เจ้าหญิงจึงได้หันมาหาเจ้าชาย เจ้าชายจึงดูนิ่งไปสักพัก ก่อนจะยิ้มออกมาให้เจ้าหญิงอย่างอ่อนโยน และทำท่าทางไม่รังเกียจเจ้าหญิงเลยสักนิด หลังจากเจ้าชายพูดคุยกับเจ้าหญิงอยู่ในนั้นหลายชั่วโมงโดยไม่รังเกียจนาง พระราชาก็ได้เชิญให้เจ้าชายพักอาศัยอยู่ในวังไปก่อนชั่วคราว เพื่อทำความรู้จักกับเจ้าหญิงให้มากขึ้น และเมื่อเจ้าชายเข้ามาพักผ่อนในห้องที่พระราชาได้จัดเตรียมไว้ ทหารคนสนิทของเจ้าชายก็ตรัสถามเจ้าชายอเล็กไปว่า ไม่รู้สึกกลัวเจ้าหญิงหมีที่ดูอัปลักษณ์นั่นเลยเหรอ เจ้าชายจึงตอบไปว่า
นาง นางก็ดูน่าเกลียดอยู่หรอกนะ แต่ว่านางมีปราสาทนะ
ใช่แล้ว เจ้าชายอเล็กที่ว่านี้เดินทางมาที่นี่เพราะหวังอยากที่จะเป็นพระราชาแห่งเมืองนี้ในอนาคต เนื่องจากตนนั้นเป็นลูกของเมียคนรองและเป็นน้องเล็กสุด จึงไม่มีสิทธิ์ในการขึ้นครองราชย์ที่เมืองของตน แถมเจ้าชายอเล็กรู้ดีว่าถ้าพี่ชายของเขาได้ขึ้นครองราชย์ต้องเตะเขาออกจากวังแน่นอน เพราะทั้งสองไม่ถูกกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนั่นเอง นี่จึงเป็นโอกาสเดียวที่เจ้าชายอเล็กจะได้ขึ้นเป็นพระราชาได้นั่นเอง และยิ่งเจ้าชายรู้จักเจ้าหญิงพิงกี้ในชุดหมีขนดกมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้ว่าเจ้าหญิงนั้นช่างซื่อบื้อและไร้เดียงสาราวกับเด็กเล็กๆไม่มี มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าชายจะไปล่ากวางในป่า เจ้าหญิงพิงกี้จึงได้ร้องงองแงที่จะตามไปด้วย เจ้าชายเลยตกลงที่จะพาเจ้าหญิงไปด้วย ในระหว่างล่ากวางอยู่นั้น เนื่องจากเจ้าหญิงนั่งมาด้วย ทำให้เจ้าชายไม่คล่องตัวนักในการล่าสัตว์ เจ้าชายจึงได้บอกกับเจ้าหญิงพิงกี้ว่าให้รอตนเองอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเจ้าชายจะกลับมารับทีหลัง เจ้าหญิงก็ทำตามนั้น ส่วนเจ้าชายนั้นเผลอตามกวางเข้าไปในป่าลึกและไกลมาก ก่อนที่จู่ๆฝนจะตกลงมาอย่างแรง เจ้าชายจึงรีบควบม้ากลับไปยังจุดที่บอกให้เจ้าหญิงยืนรออยู่ แต่เมื่อกลับไป เจ้าชายกลับไม่พบเจ้าหญิงพิงกี้ยืนอยู่ตรงนั้นเลย จึงได้พยายามตะโกนเรียกเจ้าหญิงและออกตามหาเจ้าหญิงอยู่นาน จนเจ้าชายเจอหญิงสาวคนหนึ่งมีใบหน้างดงาม กำลังนั่งร้องไห้อยู่บนขอนไม้เข้าด้วยความแปลกใจ เจ้าชายจึงลงจากหลังม้าไปถามหญิงสาวว่าทำไมเธอถึงมานั่งร้องไห้กลางสายฝนในป่าเช่นนี้ แถมยังสวมใส่เพียงแค่ชุดกระโปรงบางๆอีก หญิงสาวนั้นจึงบอกกับเจ้าชายไปว่าเธอหลงทางอยู่ในป่าหาทางกลับบ้านไม่เจอ เจ้าชายจึงพาเธอขึ้นม้ามาด้วย โดยบอกกับเธอว่าขอตามหาเจ้าหญิงพิงกี้ให้พบก่อน แล้วจะพาเธอไปส่งที่บ้าน หญิงสาวคนนั้นจึงพยักหน้าตกลง แต่ไม่ว่าเจ้าชายจะหาเจ้าหญิงยังไงก็ไม่พบเลย จนเจ้าชายตัดสินใจที่จะแวะพักตรงบ้านร้างกลางป่า เนื่องจากตอนนี้เริ่มมืดแล้ว และฝนก็ยังตกแรงมากขึ้นอีกด้วยนั่นเอง ในคืนนั้นเจ้าชายเกิดไข้ขึ้นตัวร้อนจัด เนื่องด้วยขี่ม้าตากฝนมาตลอดทาง หญิงสาวที่เจ้าชายช่วยมาด้วย จึงได้คอยดูแลเฝ้าไข้เจ้าชายเป็นอย่างดี แถมพอเช้ามานางก็ไปหาพวกผลไม้ในป่ามาให้กับเจ้าชายกินอีกด้วย จนเจ้าชายเกิดตกหลุมรักเข้า เพราะนางช่างดูน่ารักและแสนดี จนเจ้าชายนั้นไม่อยากที่จะกลับไปที่ปราสาทอีกแล้ว และได้ลืมเรื่องของเจ้าหญิงพิงกี้ไปเสียแล้ว เจ้าชายยอมที่จะใช้ชีวิตอยู่กับหญิงสาวคนนั้นในกระท่อมกลางป่าด้วยการล่าสัตว์และเก็บของป่ามาทำกิน ราวกับสามัญชน แต่เจ้าชายกลับรู้สึกมีความสุขเมื่อได้อยู่กับนาง จนมีอยู่วันหนึ่ง ทหารก็ได้ออกตามหาตัวเจ้าชายและเจ้าหญิงพิงกี้ที่หายไป จนมาพบเจ้าชายในกระท่อมกลางป่า จึงได้นำตัวเจ้าชายกลับเข้าวังไปพร้อมกับหญิงสาว ตอนแรกเจ้าชายก็ไม่ได้อยากที่จะกลับไปด้วย แต่เพราะกลัวว่าทหารของพระราชาจะทำร้ายหญิงที่เจ้าชายทรงรัก ถ้ารู้ว่านางเป็นคนรักของพระองค์ เจ้าชายจึงยอมเสด็จกลับวังแต่โดยดี และได้ทูลตามความจริงไปว่า ในระหว่างออกล่าสัตว์ได้พลัดหลงกับเจ้าหญิงพิงกี้เข้า จนไปเจอกับหญิงงามคนนี้ในป่า และเจ้าชายก็ได้บอกว่าเจ้าชายได้ตกหลุมรักนางเอามากๆ ขอให้พระราชาทรงปล่อยตนให้ไปใช้ชีวิตร่วมกับหญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนนี้ เมื่อพระราชาได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกประหลาดใจและรู้สึกเครียดเป็นอย่างมาก ก่อนจะบอกเจ้าชายไปว่า
นี่เจ้าไม่รู้จริงๆหรือว่าหญิงที่เจ้าพามาด้วยคือลูกสาวของเรา
เมื่อได้ยินพระราชาพูดดังนั้น เจ้าชายก็รู้สึกงงเป็นอย่างมาก ก่อนที่พระราชาจะถามเจ้าหญิงพิงกี้ หรือก็คือหญิงสาวที่เจ้าชายพามาด้วยไปว่า ทำไมนางถึงไม่บอกเจ้าชายว่าคือเจ้าหญิงพิงกี้ แถมยังแกล้งทำตัวเป็นหญิงชาวบ้านอีก เจ้าหญิงจึงตอบพระราชาไปว่า ก็พ่อเองไม่ใช่หรอ ที่สั่งให้ข้าอย่าให้เจ้าชายเห็นรูปร่างและหน้าตาที่แท้จริงของข้า เมื่อพระราชาได้ยินดังนั้น ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเคยกำชับกับลูกสาวเอาไว้ว่าให้ใส่ชุดหนังหมีเอาไว้ตลอด และอย่าได้ให้เจ้าชายได้เห็นรูปโฉมที่แท้จริงของนางเด็ดขาด เพื่อทดสอบเจ้าชายว่าจะรักนางจริงไหม เมื่อคิดได้แบบนั้น พระราชาจึงเอามือกุมขมับในทันทีพลางบ่นออกไปว่า
เจ้าลูกซื่อบื้อเอ้ย นี่เจ้าโง่หรือบ้ากันแน่
แต่หลังจากนั้นพระราชาก็ทรงอนุญาตให้เจ้าหญิงพิงกี้และเจ้าชายอเล็กแต่งงานกัน เนื่องจากเจ้าชายนั้นได้ทรงพิสูจน์แล้วว่าทรงรักลูกสาวของพระราชาจริงๆ แม้นางจะโง่หรือเป็นแค่หญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดา เจ้าชายก็ยังทรงรักนาง หลังจากนั้นทั้งเจ้าหญิงและเจ้าชายจึงได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดไปที่กระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนิทานสยองด้วยนะคะ